วันนี้มาให้อาหารป่าหารเต่าด้วยเต่าท่านผู้ชมเเต่าเนี่ยปลาเนี่ยต้งเห็นด้ยเนี่ยลอยคอยอย่างดีเลยมีทั้งเต่ามีทั้งป่าีปลายิบเลยท่านนี่ เนี่ยปลาอยู่เนี่ยาากาเลี้ยงปลาถึงวัดยางมันะสอบไปเลยเดีย๋ยวมันลอยน้ำไปเองครับนี่ก็จะลอยน้ำไปเองว้าูไ ตาวีปลาเนี่ยนมีโคกนะครับผมมีเต่ามีปลานศเลี้ยงเต่าเลี้ยงปลาเนี่ยนะฮะมุ่งมุ่งอย่างแรงนะครับดีนะนี่เต่าจุเบเล่อเลยเขากินโอ้โหนะครับนะมีเต่ามีปลาอยู่ สาวลิงปลานี่ครับเลี้ยงอาหารบนน้ำตกเลนนกเมื่อกี้นี่ไงยังเดี๋ยวก็ลอยไปอะปลาเยอะอันปลานี่นู่นมาจเดีนี่เงี้ยหมด

นี้มีความสุขมากเต่านี่เป็นเป็นพันพันไม่เป็นร้อยๆตัวปลาดุกปลาอะไรเต็มหมดเป็นพันเป็นแล้วเป็นพันตัวเป็นพันตัวนอาหารเต่าและปลาสจานที่ร่วมโลกด้วยกันเราดีคุ้มครองชาวบ้านในเขตประการทั่วประเทศไทย ทั้ทัประเทศไทยเลยนะครับจากท่านรัศกรุงศีวิไลนะครับผลทั้งนี้ให้ทั้งประเทศเลยนะครูจน,นชาวไทยทุกท่านทุกคนนะครับท่านที่ให้รับผลบุญด้วยนะครับสาธุก,กันนะครับปลา ปลาอะไรทุกชนิดที่มีชีวิตอยู่บนสะตอวัดโตวัดโต๊ะบางปีอย่างนี้ท่าพเจ้าขอมอบส่วนบุญกุศลให้กับญาติสนิทมิตรสหายพี่น้องทุกท่านที่ให้ความเมตตากับสถาปติกสัปปงหลายขอให้อยุ่นยืนนา่ามีโรคภัยมาเบียดเบียนทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับอาจารย์ก็ไทย